Camilla Cabello เปิดใจถึงสาเหตุในการแยกทางกับ Shawn Mendes รอบที่ 2 Camilla Cabello ออกมาพูดถึงสาเหตุกับการเลิกกับ Shawn Mendes เป็นรอบที่ 2 ระหว่างไปพูดคุยในรายการพอดแคสต์ Call Her Daddy ครับ Camilla Cabello เป็นคู่ขวัญทั้งเรื่องงานและเรื่องชีวิตส่วนตัวกับ Shawn Mendes มานานนะครับ แต่สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดครับ ทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันไปครั้งหนึ่งในปี 2021 จนมาเมื่อปีที่แล้วครับ ดูเหมือนว่าลมจะพัดหวนครับ เมื่อมีภาพของ Camilla Cabello กับ Shawn Mendes ควงกันในเทศกาลดนตรีโคเชล่าแต่สุดท้ายช่วงเวลาดีๆดังกล่าวก็จบลงพร้อมกับเทศกาลอย่างโคเชล่าครับเพราะทั้งสองเลือกจะแยกทางกันไปคนละทางไม่ได้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่ออีกครั้งหนึ่งอย่างที่แฟนๆมีการเชียร์กันครับซึ่ง Camilla Cabello ก็อธิบายง่ายๆว่าการที่ไม่ได้กลับมาคบกับ Shawn Mendes อีกครั้งถึงแม้จะมีโอกาสกลับมาใกล้ชิดกันก็เพราะว่ารู้ตัวดีว่าทุกอย่างมันยังไม่พอดีครับแถมตอนนี้ Camilla Cabello ยังบอกว่าทั้งตัวเธอเองและตัวของ Shawn Mendes อยู่ในจุดที่ให้เวลาน้อยมากๆกับการคิดเรื่องเหล่านี้เมื่อรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ตัดสินใจถอยออกมาเลยจะดีกว่า นอกจากนั้นแล้วนะครับประเด็นข่าวกับซูเปอร์สตาร์อย่างเดรกที่มีข่าวทั้งคู่ควงกันไปเที่ยว Camilla Cabello ก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการ Call Her Daddy เช่นเดียวกันครับ Camilla Cabello บอกว่ามันคือการไปเที่ยวแล้วก็มีเรื่องของงานนิดหน่อยครับสำหรับเดรกเองนะครับ Camilla Cabello บอกว่ารักแล้วก็เคารพผู้ชายคนนี้มากๆครับแต่ก่อนที่แฟนๆจะคิดไปไกล Camilla Cabello ก็ยังเสริมด้วยว่าตัวเธอเองได้ส่ง direct message ไปหาเดรกว่าอยากจะเปิดอัลบั้มใหม่ให้ฟังครับเพราะเธอคิดว่าเดรกต้องชอบแน่ๆทั้งคู่ก็เลยได้ไป hang out กันครับเธอเปิดเพลงใหม่ให้กับเดรกฟังและเดรกก็รักมันมากๆ Camilla Cabello บอกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เหนือจริงมากๆที่เดรกเปิดฟังเพลงของเธอครับ พูดถึงเพลงใหม่ของ Camilla Cabello นะครับที่เพิ่งจะเปิดคลิปตัวอย่างเพลงความยาวเกือบ 30 วินาทีให้กับแฟนๆได้ฟังนะครับโดยในคลิปดังกล่าวเนี่ยตัวเธอเองกำลังอยู่บนรถที่แล่นอยู่ครับโดยเธอชะโงกหัวออกมาพร้อมกับร้องเพลงใหม่และเขียนข้อความประกอบคลิปว่าเจอกันเร็วๆนี้และเร็วกว่าที่คุณคิดแน่นอนซึ่งก็หมายความว่าเร็วๆนี้แฟนๆคงจะได้ฟังกันแน่ๆอย่างที่เจ้าตัวย้ำครับว่าในปี 2024 นี้จะมีอัลบั้มใหม่ของเธออย่างแน่นอนครับ